รสชาติที่ตามหามื้อนี้จะพาทุกคนมากินยำแซ็บแซ่ถาดใหญ่แบบนี้เลยคือเป็นตัดแซ่แหงเราก็จะมาเริ่มด้วยปูเนาะคือเป็นสิ่งที่แบบมักที่สุดเลยยูฮานี่ปูสดแหงกินแ,แบบหวานแหงฟินแหงเลยให้ทุกคนเบิ่งน้ำยำม,มัานอนแบบป้าตัวแหงทุกคนเบิ่งสีของหูแลนอนว่าแซ่สดน้ำโสเลย แซ่บแหงเป็นรสชาติที่แบบมากได้กินแล้วก็แบบป้าซื้งใจเนาะถ้าไผ่ที่ว่าเป็นแฟนฮานยำฮานนี้ก็เจ้าููนวะวาคือเมนฮานใดก็เป็นฮานเจ้าเกาเจ้าดังเนาะทุกคนต่อมาเขาจะมาเร่งสปีดการกินเด้อคือแซ่บแหงกินจานแบใหญ่ๆเนาะทุกคน ถ้าอยากหัวเมนฮาร์ดในสามารถคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวบอกอีกกันให้บ๊ายบาย